<laughs> ให้วิ่ง
โอ้ย
โดดยา
เว้ย
ปุ้งโอ้ยพ่อกระเด็นลงมานี่เลย
จะไม่
เสียวมากอ่ะเป็นไง โดดน้ำปุ้งสวัสดีครับไอเดียสวัสดีเพื่อนๆหน่อย
สวัสดีค่ะวันนี้น้องไอเดียจะมาเล่นเกม
โรบอก
สระน้ำ
โรบอกด่านสระว่ายน้ำ
โรบอก ด่านสระว่ายน้ำคือ น้ำคือด่านสระว่ายน้ำคือทะเลนะจ๊ะ
ไอเดียไปอยู่ไหนมาหาพ่อก่อนที่
ไม่หนูอยู่ด่านออปปี้
อ่ะ
หนูอยากได้ที่กระโดด
แล้วให้พ่อเข้ามาด่านสระว่ายน้ำทำไม
เอา หนูลืมไงเอ้า
อยู่ที่เดียวกันไหมเนี่ย
ไม่
เนี่ย สระว่ายน้ำเนี่ย
พอดีห้ามเล่นของเดีย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ตายก่อน
พ่อพาเพื่อนๆมาเล่นน้ำ
พอดี หยุด
ชึบขึ้นบันได
ห้ามเล่นของไอเดีย พ่อทำไมหัวไอเดียเลย
ปีนบันไดขึ้นมาที่สูงโอ้ยติด <laughs> ติดเอาแล้วจะออกไงเนี่ย
มันโอ้ย หนูเข้าตัวพ่อเพราะว่าหนูออกเข้าใหม่เพราะว่า โอ้ย
ไปขึ้นไปข้างบนสุดเลย มันจะมีอะไร
ไม่มี
มีสไลเดอร์นี่ไง
มันจะสไลเดอร์เร็วมากแล้วมันก็ตกนะพ่อดู
ไปเล่นสไลเดอร์กัน เฮ้ยให้สไลด์ไม่ได้ให้ <laughs> ให้วิ่ง
โอ้ยโอ้ยพอดีทับประเดียวทำไม ได้เจ็บ
กระโดดน้ำกระโดดน้ำลงมากระโดด
โอ้ยไป ออกไป
กระโดดน้ำลงมานอนนอนเตียงเฉยเลย นี่เป็นไง บอกถ้ากระโดดลงมาจะได้นอนเตียง
พอดี พ่อหนูเล่นไม่ได้ หนูเอากี่ทีนึง เอากี่ทีนึง ผัวจะเล่นแล้วนะ
อุ้ย อุ้ยมานอนเตียงทำไมอ่ะ ไม่อยากนอนแล้ว
ทำไมอ่ะ พ่อเก็บเลยสิ
ไปนู่นดีกว่านู่น
ทำไมไม่เก็บ ทำไมไม่เก็บเหรียญ
เน็ตไม่มีละมั้ง ได้ไงเน็ตไม่มี ต้องใส่เน็ตค้างนอนไอเดียอยู่ไหนอะ
อยู่นี่หนูอยู่ตรงนี้
อ๋อพอเห็นไอเดียแล้วนี่ไง
พ่อดูหนู
ไอเดียค้างอยู่ ดูพอเห็นไอเดียแล้วไอเดียวิ่งค้างอุ้ยไปไหนนะวาร์ปไปไหนนะ
อยู่นี่ใช่
ขึ้นข้างบนเหรอ ไหน
อยู่นี่
เฮ้ย ขึ้นข้างบนนี้เหรอ โอเค พอมาหาแล้ว
พ่อดูหนูนะ
ค้างมากเลย ยิงปืนใหญ่เหรอ เราจะไปไหนอะ
นี่รถถัง
ปุ้ง โอ้ย พ่อกระเด็นลงมานี่เลย
นั่งอ่ะ
โอ้ย ลงน้ำจมน้ำตายแล้วมั้ง
พ่อดูนั่ง พ่อดูหนูนั่ง
พอลอยตัวขึ้นมาแล้ว
แต่ทำไมของพ่อมืดจัง
มืดอะไร ไม่ได้มืด
ถ้าหนูจะขึ้นแล้วเพราะว่าตัวหนูเปียกแล้วตอนเนี้ย
ไปไหนต่อดี
ไปพ่อหนูขออันนี้ได้ไหมเฮ้ยพอดีห้ามมาทับของไอเดียเดี๋ยวเมื่อย
ไปไหนต่อดี สไลเดอร์สายลุง
ใช่ไปสไลเดอร์สายลุงไหมหนูอยากไปสไลเดอร์สีฟ้าก่อนละ
พอไปสไลเดอร์สายลุงละ
หนูไปด้วยพ่อรอหนูก่อนไหมไม่ใช่ขึ้นทางนี้
อุ้ย ขึ้นทางไหนอะ
ฮะมาเร็วๆขึ้นทางนี้ไงตรงนี้หนูอยากเอาสีเว้ย <laughs> อะไรบ่
ขึ้นทางไหนอะสไลเดอร์สายลุงอะ
ไม่ไม่หนูลื่นจากบันไดอะบ่
พ่อก็ลื่น ขึ้นทางไหนนะ นู่นไง
ไหน
ไปไม่ได้
หนูขึ้นได้แล้วอ้าวเขาไม่ให้เดินเขาให้ดัง
เอ้า
เอาพ่อดูหนู
เอ้า ทำไมพ่อทะลุอ่ะ
พ่อก็ไปดูหนูสิพ่อก็ไปดูหนูพ่อเร็วๆ
ขึ้นไม่ได้ มันทะลุอ่ะ
พ่อมาดูหนูเร็วๆพ่อเร็วๆมาดูหนูเร็วๆ
ไหนนู่นน่ะ นอนอยู่ โอ้ย
นะ
เดี๋ยวนอนอยู่
ไม่เอา <laughs> หนูเห็นป่ะ
เขาให้มาเล่นไม่ใช่ให้มานอน โอ้โห ง่วงนอนทำไมอ่ะ
<laughs>
เดียนอนทำไม ตื่นตื่นเอ้ยไปเล่นกัน
ไม่ตื่นแล้ว ตื่นดี
ไป โอ้ย เดี๋ยววาร์ปได้
เฮ้ยพ่อทำไมเพื่อนมีอันนั้นจบ
ไปเล่นสไลเดอร์ต่อ
พ่อรู้ไหมว่าหนูวิ่งไปไกลแล้วเฮ้ยเฮ้ยว่า
เฮ้ยเดีย เขาให้มาเล่นเครื่องเล่นไม่ได้ให้มานอน
เฮ้ยจมน้ำจมน้ำช่วยด้วย
มาทางนี้ดีกว่า ไปเล่นนู่น เครื่องเล่นนู้นดีกว่า สไลเดอร์ฝั่งนู้น
เคได้เคได้หนูนั่งก่อนนะ
สไลเดอร์มีเยอะมากนู่น
เฮ้ย
มีเครื่องกระโดดด้วย เล่นกระโดดน้ำดีกว่า
มีแฮมโมลีนด้วยนะ
นี่พ่อจะไปกระโดด เห็นไหมสูงมาก น่ากลัวสุดๆ เห็นไหม อย่างสูงอ่ะ
โอเคหนูนอนพักก่อน
พ่อจะขึ้นไปกระโดดนะ
เฮ้ยพ่อดูเพื่อนทำไมเพื่อนเป็นแบบ
ไปขึ้นกระโดด อุ๊ยไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่ เฮ้ย ไม่ปีนดิ ไม่ปีน อย่าดื้อ ขึ้นตรงนี้ อ่ามาเดียพ่อจะกระโดดน้ำแล้ว
มีหมา
นี่
มีเหรียญด้วย พอเก็บเหรียญ
โดดยาวโอ้โห
เฮ้ย
ลอยขึ้นเร็วๆเดี๋ยวจมน้ำโอ้ยเกือบจมน้ำอ๋อเก่งปะล่ะพ่อว่ายน้ำกระโดดได้ด้วย
พ่อมาดูหนู
ไอเดียนอนอีกแล้ว
เป็นหนูง่วงนอนอ่ะ ดูตาหนูจะหลับแล้วเนี่ย
โอ้ย ขึ้นยังไงครับเนี่ย ว่ายน้ำฟรีสไตล์
ลูกบอลมัน ลูกบอลมัน บอลหนู หนูจะเหยียบหัวเพื่อน เพื่อนที่จะ
เฮ้ย ไป ไปเล่นสไลเดอร์ยันสูงๆดีกว่า เอาขึ้นทางไหนครับเนี่ย
พ่อหนูจะแต่งเสื้อผ้านะ แม่ไปตลาด
โอ้ย โอ้ยติดบันได วิ่งอะไรให้มันติดบันไดได้อะ
ไม่ ไม่รู้
ไป
ไหน
จะเข้าข้างในได้ไงอะ ข้างในนู้นอะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
พ่ออยากเข้าข้างในอะ
ช้างกระจึกกระจักกระจึกกระจาก
ไปเข้าข้างในดีกว่า
นี่กิจิกระจุกกระจุกกระจู
นี่ไงขึ้นบันไดไปเล่นข้างบนดีกว่า
พ่อหนูมาแล้วนะหนูเข้าตัวพ่อ
นี่สไลเดอร์อันสูงอันยาวเดีย
ไหนอ่ะ
นี่
เขาไม่เจอหรอ
นี่มาดูสไลเดอร์ยาว
ตามพ่อมา ไหนอ่ะพ่อขึ้นไปไหน
นี่ไง
ไว้เนี่ยหรอ
ไปเยอะเสียวมากอ่ะเป็นไง โดดน้ำปุ้ม
พ่ออยู่สไลเดอร์ไหนอ่ะ
เข้าไปในประตูนี้
เนี่ยนะ
ประตูกันอยู่นี่
อืม
ขึ้นบันไดไปนั่นแหละ ไปดีกว่า
ทางทางนี้อ๋อ
ใช่แล้ว
แล้วก็ทางนี้อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างนอกมาฝั่งนี้ โน่นบันไดนู้นโน่นบันไดนอกเห็นไหม
เห็น
นั่นแหละเดี๋ยวพ่อจะขึ้นไปใหม่ละ
สูงมากว้า
สนุกสนุกปะล่ะ
มันเร็วอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวนี้รีวิวสไลเดอร์ให้ครบเลยนะ
เว้ยพ่อเมื่อกี้หนูว่ายน้ำด้วยตีลังกา
สไลเดอร์ข้างบนไปไงอะไปจะขึ้นฝั่งนู้นบ้างดีกว่า
อืม
ฝั่งนี้เล่นแล้วมาฝั่งนี้มั่ง
พ่อแต่เมื่อกี้หนูเห็นเพื่อนสไลด์มาเฮ้ยเมื่อกี้เพื่อนสไลด์มาหาหนูสไลเดอร์เล็กไม่สนุกนะพ่อ
ใช่ต้องอันยาว นี่พอมาฝั่งนี้แล้วโอ้ยฝั่งนี้
เพราะว่า
มันมี ปลาสนุกไอ้ยิงสนุก
หนาว
แทงสนุก อ้อแทงสนุกกันดีกว่า
ยัง ไม่แข่งสนุก อ๋อไม่เจอแข่งสนุกอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างในนี่ไง
อันนี้มันสนุก
ไปข้างนอกดีกว่า
พ่อหนูเล่นด่าดอปปี้ก่อน
โอเค พ่อเล่น สวนน้ำเสร็จพ่อก็เลิกแล้ว
พ่อหนูอยากเล่นอันเนี้ย พอพ่อเล่นสวนน้ำเสร็จพ่อ ก็ต้องเล่นอันนี้กับหนู
โอเค
เล่นเกม มีเกมนี้กับเกมนี้ เกมนี้และ เกม
มาเล่นสไลเดอร์ข้างบนมีอะไรบ้างอุ้ยนี่อันจะอันสูงอยู่นี่เอง
ใน ไม่เอาเกมนี้เล่นไปแล้ว
นู่นไง เจอแล้วนี่อยู่ตรงนี้นี่เองอยู่ชั้นบนสไลเดอร์อันยาวโอ้โห
สีฟ้า
ใช่ น่าสนุกจังเลย
ไหนมันดูสูงไหม
ใช่สูงมากเห็นไหมมองรอบๆได้เลยเห็นไหมล่ะ เหมือนอยู่นอกอวกาศเลยอะ ไปโดด
เราก็เล่นเกมนี้กันหนูปังชี
ว้าวฟิวว้าวไม่ลงน้ำเฉย
แล้วกา คือเก
<laughs> อ่ะลงมานั่งเฉยโอเค
ม เก ม เกมนี้ก็คือเกม
ไปสไลเดอร์ดูนมั่ง
เกมนี้ก็คือเกม
สนุกจังเลยโอ้ยมีลิงมาเล่นน้ำด้วยอ่ะ
นี้ไหนอ่ะ
เฮ้ย เอ้า ลิงนู่นนู่นว่ายน้ำไปแล้ว
เกมนี้ แล้วเกม
ต่อสไลเดอร์ดีบ้าง ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องไอเดียนะครับเล่น Roblox
นี้เกมนี้ เกมโอ้ พ่อเล่นเกมนี้กับหนูหน่อย
ไปบืน จมน้ำตายเลยบ้าง ขึ้นขึ้น ขึ้นเลยโอเค ไป ไปเล่นที่อื่นกันบ้าง
เล่นนี้เอานี่มันได้ป่าแล้วไม่ใช่วะ
โอ้ ในป่าไผ่เลยเข้าป่าไผ่
ป่าไผ่ชูจ้าป่าไผ่อะ ไปไหนเปิดให้ได้เลย
นี่มีแทมโปลีนด้วยกระโดดหูกระโดดอย่างสูง เดีย
ตัวก็สูงตัวก็หนัก อืมเปิดได้เลย ไปไหนวะดิ ไปไหนแม่มายังอย่าเพิ่งปิดตาตู จะไปด้วย
โดดขึ้นข้างบนเลย แทมโปลีนโอเค ค้างไปแล้ว วันนี้ช่องน้องไอเดียก็ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย